เราจะเจอแบบว่ามาจุกหรือว่ามา test ถ้าเกิดแต่งตัวธรรมดานี่คือมาจุกนะเล่นตัวใหม่ไงคือมาจุกนะ เราค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าไม่ค่อยมีหรอกตายยงตายยากอะไรเงี้ย มาเว้ยเจอห้องแล้วอย่ามาจิจะให้มันมากไป คนนี้คนไทยด้วย กดมากับเพื่อนมั้ยเนี่ย เช็ค Steam profile โอ้โห Twitch TV ด้วยสตรีมเมอร์วะเนี่ย ถ่ายทอดสดอยู่ด้วย
แชมป์
ถ่ายทอดสดอยู่ด้วยเฮ้ยนี่มันไอเจอลิสนี่ว่ะ ไอเจอเจอลิสทีวีด้วยกูแตกละกูโดนดักจูกละ กูโดนดักจูกแล้วไงทีเนี้ย กูแตกแน่เลยดูทรง โอเคครับน้องๆกูแตกพ่ายแล้วตาเนี้ย สู้ยังไงวะน่ะ เอาโมลิมาไง โหแม่งเขามาเป็นตี้อ่ะ ถ้าเขามาโซโล่ผมว่าผมน่าจะเก็บหมดนะแต่โอ้โหแม่งถ้ามาเป็นตี้มันก็จะเหนื่อยหน่อยผมว่าเขาน่าจะ perk เต็มอยู่นะเขา item มาด้วย โอ้ด่านเดิมเลยเหรอ แม่งเอ้ยกูเกลียดจุกเด็กอ่ะ เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ใน รายการดักตบสตรีมเมอร์นะฮะ EP ที่ 69 ซึ่งตอนนี้ผมเจอกับสตรีมเมอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องการจุกสมัยก่อนนะชื่อว่าอลิสทีวีนะ ตอนนี้ผมน่าจะโดนจุกนะดูจากรูปทรงละ เชื่อไหม ว่าโดนแน่ หาคนไม่เจองี้เครื่องหนึ่งละ หาคนไม่เจองี้เครื่องหนึ่งละอีกาลั่นตรงนู้นครับมีคนอยู่ มีคนอยู่ แล้วเขามาตี้สี่ไงชิวๆเลยปะเนี่ย เขาอะชิวๆเลยปะเนี่ย เมื่อกี้มีคนวิ่งเข้าไปแน่นอน มีคนวิ่งเข้าไปแน่นอนหลอกไฟไปหนึ่ง step หลอกใครก่อน หลอกใครก่อน เฮ้ยมันช้ามากเลยอะ เดี๋ยวนะผมขอลอง add-on นี้ก่อน พุ่งชนไม้แตก เฮ้ยแต่มันนานมากเลยว่ะ มี overcharge คืบก่อน โดดข้ามมาหนึ่ง step ขี้ขวาผมอยากให้มันรีไวกว่านี้มันโหลดไวกว่านี้เพราะว่ามันยังช้าอยู่ ฟันสดงดเชื่อเบื่อทวง แล้วกูเจอเลยไงเจออลิทีวีเลยไง แล้วกูเจออลิทีวีเลยไง พุ่งมาครั้งที่หนึ่ง โอ้โหไม่ได้ว่ะมุมมันไม่ได้ว่ะมันพุ่งไปครั้งที่สองไม่ได้ มาแล้วลูกจ๋า โอ้ยจ๋า ยังไง อุ้มเลย โอ้โหอุ้มเลยห้องวีเลย ครั้งที่สองคือเข้าห้องวีเลยไง เพิ่งเริ่มเองนะเพิ่งเริ่มเองนะ
อยู่ไหนวะจารเจอ่ะ
โอ
ไหนวะอยู่ใกล้เขามาก
้
เดี๋ยวกูจุกคมๆให้
อ๋อต้อง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
<coughs>
โอเคเข้าใจแล้ว
ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวกูโดดนะมึงปั่นนะ
โอเค
เดี๋ยวโดดให้เดี๋ยวโดดให้ เอาใครปั่นอยู่เนี่ย โอ้โห เหมือนเขาจะมานะ เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว <laughs>
พี่จะเล่นแมนนี้ใช่ไหมพี่ผมจะได้ฉีกออก
เออ
โอเค
เฮ้ยจานเจ
ผมไปไหนไม่ได้เลยพี่
กระเทืบเครื่อง กูเดี๋ยวกูฉีกออกให้
ได้พี่ได้พี่ผมไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
ตรงกลางปั่นตรงกลาง
โอ้โหแมส โดนทีนึงก่อนเลย เออไปเล่นบ้านเล็กให้ กด skill ป่ะวะ
Overcharge โหจะติดจะเต็ม
ว้ายเวสเกอร์
เฮ้ย my bad
เอาเอาเอา
my bad my bad my bad
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงเปิดซ้ำมาแล้วนึกว่าจะมีดีกว่านี้เฮ้ยเอ้ยเวสเกอร์
โคตรหยามอ่ะโคตรหยามอ่ะ
หยามกูจัดนะ
เพิ่งเริ่มเองนะ ซ้ำศพด้วยทีหนึ่ง ซ้ำศพด้วยพี่เฮเลนเฮกไม่ถูกใจสิ่งนี้เด้ เมื่อกี้เหมือนเครื่องแถวนี้ระเบิด ไม่ระเบิด เครื่องตรงกลางเสร็จไปหนึ่งโอ้โห เฮ้ยนี่เขาปั่นแข็งต่อ2เครื่องในระยะเวลาอันสั้น อลิทีวีอยู่ยาวๆนะค่าอลิทีวีได้เท่ากับได้คลิปนะไม่สนใจนะคนอื่นจะรอดหรือจะตายไม่สนนะ เฮ้ยนี่เขาแข็งต่อเลยเหรอ เฮ้ยเขาเข้าไปแล้วว่ะเขาเข้าไปแล้วว่ะ เขาเข้าไปแล้วว่ะ กูมาไงกูตบ ซัดเลย อลิทีวีไงอลิทีวีไม่ไปไง อลิทีวีจะเอาใช่ไหม เฮ้ยมันเดี๋ยวไม่ใช่ตามสูตรไม้ต้องแตกสิเจ ตามหลักสูตรแล้วไม้ต้องแตกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเขากลับมาเฮ้ยเขาซ้ำปะวะ
เออรู้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมือถือ ให้ซ้ำไปเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้กลัวตายขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยไอเวสเกอร์
เดี๋ยวบอกให้เขาหน่อย
วู้ นั่น
มีโกสต์วอล์กเกอร์มั้ยครับคืนนี้
อาจารย์เจ ไหนดู perk ดิอ๋อโดนตันเลย โดนกูตันไปแล้วหนึ่ง แล้วกูจุกแล้วกูจุก
ไอ้เหี้ยโดนตันน่ะ ตามหลักสูตรไม้ต้องแตกมันบอแมนจังสั้นแล้ว มันไม่ใช่ตามสูตรแล้วเนี่ย แล้วกูซ้ำไง ครั้งที่สองโอ้โหสุดยอดครั้งที่หนึ่งเสร็จครั้งที่สองหักหลบอ่ะ หักศอกเลยเมื่อกี้เห็นปะ เขาเรียกว่าแขวนแบบหักศอกอ่ะ เฮ้ยเชี่ยจังหวะหักศอกโคตรสวยเลย แล้วกูแขวนเลยไงฆ่าคนเดียวพอนะ ฆ่าคนเดียวเท่ากับได้คลิปฆ่าสองคนเท่ากับไม่ได้โอเคจบ จบปิ๊ง รู้เรื่องนะ แล้วกูกระทืบไงคุมโซนไงเขาเรียกว่าคุมโซนไง คุมโซนนะไม่ใช่โยนเกมไง ก็มาดิจาน ถึงปะ นี่ไงแล้วก็จับเหวี่ยงไง จับเหวี่ยงไง เฮ้ย ก็กดดันได้อยู่นะกดดันได้อยู่นะ เขาเรียกว่ากดดันนะเนี่ยน้องๆ กดดันนะเนี่ย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหุยหุย หุย เฮ้ยกดดันกดดันโหดกดดันโหดเลยกดดันโหดเลยกดดันโหดเลย เฮ้ยกดดันโหดเลยอลิสทีวีอยู่บนเสายาวๆครับผมไม่สนครับผม โอ้ยโอ้ ย
I shall release Ouroboros.
โอ้ยอุโรบุรอส อุโรบุรอส เออ เอาแขวนเลยเด้เนี่ย
You disappoint me.
อลิสทีวีมันไปไหนแล้ววะ
Is that the best you've got?
อลิสทีวีมันไปไหนแล้ว กูเจอ ใช่ป่าวะ มันเล่นตัวเหมือนกันหมดเลยอะ เอ้ย อยู่ไหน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  ไม่ได้เรียกเขาไม่ได้เรียกเฝ้านะครับ อันนี้ไม่เรียกเฝ้านะครับ <laughs> ไม่ได้เรียกเฝ้านะครับเรียกว่าคุมโซนนะครับน้องๆนี่ครับขึ้นเนินครับผมขึ้นเนินเลยครับผม เฮ้ยเจอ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 ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังวิ่งไปแล้ว Hey who are you man Who are you หลอกไฟหลอกไฟครั้งที่สอง ฟัน
Poor performance indeed.
ครั้งที่หนึ่ง ว้าว เช็ด Oh, this killer is so strong, man. You see that? Oh my god. This killer is so strong. Wow. ตีสีก็เอาไม่อยู่จริงๆตัวเนี้ย เฮ้ยเจออันนี้เจอเจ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 ไปฉีดวัคซีน เจอ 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 เราต้องถ่วงเวลาให้เกมมันนานๆหน่อย นะเดี๋ยวมันจะเกมไวไปใช่ปะ เจอ
Too bad you won't make it much further.
อลิทีวี อลิทีวี เฮ้ยไอ้เชี่ยมันพุ่งไม่ออกอ่ะ กูมาลายแหวก โอ้โหเปเลย โอ้โหกูโดนแล้วจบเกมได้ไม่จบนี่ไง จบเกมได้ไม่จบไง กูแตกแล้ว
จะตายแล้วพี่เฟสสอง
เดี๋ยว ขอรู้ว่า
ไม่ผมขอลองสเปรย์ก่อนนะ
เดี๋ยวขอลองนะว่าไอ้เวลานอนใช้ skill ได้ป่าวะ
อ๋อ
จะยืนเฝ้าอย่างนี้เลยอ่ะดูดิ
ใช้ไม่ได้ เวลานอนใช้ skill ไม่ได้
ต่อโอ้โหล้มหมดเลยเหรอเนี่ย
ต่อพี่ ใช่ ไม่หลุดว่ะ
มันจะหากูแล้วกูฉีดสเปรย์มันน่าแจ้งเตือนปะ
น่าจะ
ไม่รู้ดิพี่
น่าจะเหมือนเนเมซิสอะ
มันอยู่ไหนวะไอ้จานเจอะ
เสียงหัวใจอยู่แถวนี้
ใครครบเต็มแล้ว
ดึง
ผม
ผมก่อนได้ป่ะอ๋อโอเค
เออดึงแล้วก็ไปอุ้ม
นึง
เดี๋ยวไปดึง
ไปอุ้มไปอุ้มคน
เดี๋ยวกูไม่
เฮ้ยมันกลับมากลับมากลับมา
โอ้ จะเอาคลิปเนี่ยจะนอนสี่น่ะอะไรเงี้ย
ไป
เฮ้ยกูแต่เลยกูจุกอยู่
ไปไปต่อไปฮิวไปฮิวกัน
ไป reset ก่อน พี่ต่อเต็มยังพี่พี่เจฉีกออก
ยัง
กูแข็งอยู่
พี่เฟสสุดท้ายแล้ว
ไม่เป็นไร
ปั่นเดี๋ยว
ไป
โดนกูตันไปดิจานเจเดี๋ยวกูฉีดสเปรย์อัดหน้าเลยเฮ้ย
รวมไป
พี่โมโห
ฉีก กระจายให้หน่อย
โอ้โหโอ้โห มันไกลไปผมต้องย่นระยะก่อน 1 2โอ้ ติดอะไรติดคืออะไร ไปแล้วครับผมอันนี้อลิสใช่ปะใช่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  มาเยอะปะเนี่ยมาเยอะปะเนี่ย มาเยอะปะเนี่ย ว้าว let's go
I
อลิสทีวี come here come here come here ระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ
more. Finish this.
ขวาตรง มานี่ ไม่เห็นอะไรเลย อะไรเนี่ย ไม่สนนะ คนอื่นรอดไม่เป็นไรครับแต่ลิสทีวีต้องเป็นเหยื่อของผมนะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง ก็ว่าได้ยินเสียงอะไร จิ้มไปก่อน ฮุก
Do you actually think you can defeat me?
เป ไป เข้าบ้านใหญ่หัวใจว้าวุ่น เป ไม่เปไงมีอีโก้ไง นี่คือผลของการมีอีโก้นะ จำนะ ฉะนั้นเราควรอย่ามีอีโก้นะการที่เราเล่นเกมเราเปได้เราจังหวะแรกเราเปเลย เขาเรียกว่าย่นระยะ เราอย่าแบบไปอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่ามีอีโก้ เราเปได้เราเปเลย เอาเจอทุกคนเลยทีนี้ โอ้ชาร์จก่อนใช้ว่าชาร์จก่อน ซ้ายไหมออกซ้ายไหม ไม่ซ้ายครับไม่ซ้ายครับผม เอา โอ้ ขี้โกงขี้โกง ทำไมคุณมี ทำไมคุณมีของอ่ะ 1 2 Nurse คิดซะว่าเป็น Nurse ตัวหนึ่งนะฮะ หลอกไฟ มันไงจังหวะหลอกไฟคมๆจมไปกับน้ำ หลอกไฟก็คมไปนะบางเจบางเทือ เฮ้ยเครื่องนี้ขอเครื่องนี้ขอได้ไหมเครื่องนี้ขอได้ไหม เครื่องนี้ขอเหอะ โอเควิ่งไปนู่นละ โอเคว่ะดีว่ะ หนุกอะเล่นตัวนี้แม่งหนุกอะ เมื่อกี้มีระเบิดแถวนี้ อ๋อ เอด้าหว่อง เอด้าหว่องวิ่งฉีกเลยว่ะ วิ่งฉีกนะอันนี้เล่นโซนนะอันนี้เล่นโซนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะเสร็จแล้วอะ ถ้าเกิดผมเฝ้าคนนี้ได้เครื่องนี้ก็ไม่เสร็จ อะ เจอ ใครอะ คนนี้ไม่เจ็บด้วยว่ะทาโร่ หนึ่ง โอ้ยโอ้ยเอาตายยาก <laughs> ตายยากจังหวะหมอลำตายยากจังหวะหมอลำ ตายยากจังหวะหมอลำด้วย เมื่อกี้เขาเหมือนเขากลัวความสามารถของเราอยู่นะ เขาแบบรีบตายยากไปก่อนแต่จริงๆคือเมื่อกี้ผมหาลายใช้ไม่ได้ ผมหาลายพุ่งไม่ได้ จานโชว์โดด LT หน่อย เออว่ะเดี๋ยวลองก่อนแต่มันผมว่ามัน delay ค่อนข้างนานเลยอะเวลาที่เราแบบพุ่งไป ฟึบมาแล้วก็ฮุกต่อใช่ปะ โอเคปั่นอยู่เครื่องนู้น ปั่นอยู่เครื่องนู้นตอนนี้เจ็บอยู่คนนึง อ่ะคนนั้นเจ็บอยู่ด้วยไล่คนนี้แล้วกัน Hello man where are you ตรงนี้ใช้ไม้ไปแล้ว ผมว่าเขาน่าจะฉีกเข้าบ้านเล็กป่ะ ไง จิตวิทยาขั้นสูง สูงส่งเหวี่ยงอัดกำแพงบ้านเล็ก เฮ้ยโหเครื่องนี้จะเสร็จแล้วด้วย โอ้ยโหคุมได้หลายเครื่องเลยว่ะ เฮ้ยคนนี้โดนโมลี่ยังอะ จำไม่ได้แล้วไม่สนละ <laughs> จำไม่ได้แล้วไม่สนละแขวนแม่งเลย ยังไม่โดน เอาละฮะ เฮ้ยได้คุมเครื่องนี้ด้วยได้คุมเครื่องนู้นด้วยเครื่องนี้ก็ได้คุม2เครื่อง เฮ้ยผมว่าผมคุม3เครื่องนี้ดีกว่าเครื่องนู้นก็ ปล่อยไป เอ้าเจอ อัดกำแพงอัด turnbuckle
Despite the fact Mysterio lost the match. Oh my goodness, look at
อัด turnbuckle ไง อัด turnbuckle ไปเลยหนึ่งที จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ยัดไปเลยครับผมยัดไปเลยครับผม โอเคครับผม พุ่งไป หลอกไฟไป เฮ้ยเขาไม่มองหลังเหรอ อ๋ออยู่นี่ <laughs> นึกว่าไม่มองหลัง โอ้ยโหใช้ปิงตี โอ้โดนหน้าต่างแล้ววิ่งไวอีกเกม Come on Come on man 1 2ปั๊บโอ้โห สวยจัด สวยจัด โมลิได้ยังโมลิเลยละกัน โอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะจังหวะไล่คือแบบ แม่งเนิร์ดดีๆนี่เองอะ คือแม่ง เล่นง่ายกว่า The Bike อีกอะผมว่านะ เล่นง่ายกว่า The Bike อีกอะ โห นี่เขาจุ่ม2ชัวร์นะถ้าเกิดเสร็จเงี้ยน่าจะฮิวกันต่อบ้านเล็กหรือไม่ก็วิ่งออกมาแล้วก็ไปฮิวกันแถวเครื่องตรงนู้น จากการอ่านเกมดูออร่าก่อน อ่ะเจอคนนึง ค่า3เท่ากับชนะใช่ไหมครับ น้องๆจำคำพี่เจได้ไหม ค่า3เท่ากับชนะ1 2อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้า2ไกลกว่านี้นิดนึงนะถ้า2ไกลกว่านี้นิดนึงนะ แต่ยากจังหวะหมอลำ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงปะ ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงแบบเหมือนคนติดเชื้ออะไรสักอย่างก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะ มานี่เลยครับมานี่เลยครับผม มานี่เลยครับผมมา ใครจะโดนก่อนอ้าวต่อยหน้าพี่เหรอน้อง น้องต่อยหน้าพี่เหรอนี่ไงลงไปนี่ ดูครับหนอนมันจะชอนชัยออกทางปาก ใส่แว่นคืน แว่นพี่ออฟตัสออฟตัสเข้าได้นะจริงๆอีกที ออฟตัสเข้าได้นี่เห็นไหม จะบอกว่าแว่นเนี่ยมันแข็งแรงแว่นออฟตัสแต่เขาไม่ได้เข้าไงแต่กูโปรโมทให้ไง โอ้โหตัวแม่งโคตรเก่งอ่ะ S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  tier ตัวเนี้ย เกินปุยมุ้ย โอ้โหนี่แค่แบบ เป็นฆาตกรที่โหดมากนะขนาดแบบสตรีมเมอร์ juker อันดับหนึ่งของสมัยก่อนยังแบบยังจุไม่ไหวอ่ะ เรียกได้ว่าโมลิ4คนชิวๆฮะอลิสทีวี sorry bro เราต้อง sorry ด้วยนะเพราะว่าเราไปแบบรัดกุมใส่เขาไงผมแบบไม่ทำตัวเหมือนไอ้เบนซ์นะที่แบบว่าไปรัดกุมใส่เขาแล้วก็ไปด่าเขาต่ออันนั้นคือผมไม่เอานะไม่เอานะ นี่เล่น2ครั้งคือชนะ2ตาเก็บ4สตรีมเมอร์ด้วยโอ้โห โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ช่องผมแล้วก็กดไลค์ให้อลิสทีวีด้วยนะเห็นเขา stream ในทวิตบ่อยๆนะครับผม <coughs> คันคอ นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ